สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก่อนที่จะไปเข้าสู่ในรายละเอียดของข่าวนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงวันอาทิตย์เลยใครที่ออกไปไหนนะครับก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศนะครับพกร่มไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของตัวท่านเองแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ที่ใช้ถนนร่วมกันนะครับฝนในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับตกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ผ่านมาเองก็มีฝนตกนะครับคุณผู้ฟังบางพื้นที่ก็เนี่ยก็มีน้ำท่วมขังด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าที่เรียกกันว่าน้ำรอระบายนั่นเองนะครับใครที่สัญจรไปไหนมาไหนก็อย่าลืมติดตามข่าวสารดูนะครับว่าสถานที่ที่ท่านไปเนี่ยมีน้ำท่วมหรือเปล่าหรือว่าฝนตกหนักหรือเปล่าเพื่อที่จะไม่ต้องมีการรถติดอย่างแออัดแล้วก็ควรที่จะเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะได้ไปถึงจุดหมายตามเวลาที่ได้มีการกำหนดไว้แล้วก็ไม่กระทบต่อการทำงานของตัวท่านเองด้วยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของข่าวนั้นนะครับทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการค้าเพิ่มยอดส่งออกนะครับในตลาดซาอุดิอาระเบียและตะวันออกกลาง ด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับดำเนินนโยบายเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดตามนโยบายยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตนะครับของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อเร่งขยายตลาดเป้าหมายในการส่งออกและการดำเนินตามแผนงานนะครับอาหารไทยอาหารโลกโดยมีเป้าหมายนะครับในการเพื่อที่จะยกระดับในการส่งออกสินค้าของไทยเพิ่มสัดส่วนทางการตลาดของสินค้าไทยในตลาดโลกพร้อมส่งเสริมนะครับการค้าการตลาดระหว่างประเทศในรูปแบบต่างๆเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับการดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเพื่อที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขันและการสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและแข่งขันอย่างยั่งยืนต่อไปทางด้านของนายจุรินทร์กล่าวต่ออีกนะครับว่าแผนงานในการที่จะเป็นการส่งเสริมตลาดในการส่งออกในปี 2565 กระทรวงพาณิชย์นะครับเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยยังคงมีการบวกอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ฟังโดยมีปัจจัยที่จะช่วยในการสนับสนุนนั่นก็คือการขยายตัวของเศรษฐกิจและการนำเข้านะครับของประเทศคู่ค้าสำคัญที่ขยายตัวอีกทั้งนะครับคาดการณ์ว่าความรุนแรงของโควิด -19 เนี่ยจะลดลงนะครับทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ยก็มีการลดลงไปด้วยโดยที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงพาณิชย์ยังคงดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในส่วนของการปรับเปลี่ยนบางกิจกรรมนะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมงานต่างๆในประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งจะเป็นงานแสดงสินค้านะครับเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลางที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี มีผู้นำเข้าจากหลายประเทศนะครับทั่วโลกเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน กาตาร์ อิรัก อิหร่าน และประเทศในทวีปแอฟริกา ทั้งนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการไทยนะครับเข้าร่วมโครงการใน 2 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเดินทางไปร่วมงานด้วยตนเอง หรือว่าการจัดส่งสินค้าไปแสดงภายในงาน และก็ในส่วนของการมีการเจรจาธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ video conference หรือที่เรียกว่า Mirror Mirror นะครับ ในภาพรวมนะครับการเจรจาการค้าเนี่ยก็มีการสั่งซื้อรวมทั้งสิ้นกว่า 8,100 ล้านบาท แบ่งเป็นมูลค่าของการสั่งซื้อทั้งสิ้นนะครับ 843 ล้านบาท และมูลค่าในการสั่งซื้อภายใน 1 ปีนะครับ 7,282 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้มีการจัดกิจกรรมจับคู่เจรจาสินค้าอาหารไทยและเครื่องดื่มฮาลาลในรูปแบบออนไลน์ ในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ เพื่อให้ผู้ประกอบการไทยนะครับมีช่องทางในการพบปะพูดคุยนะครับคู่ค้าในต่างประเทศ ซึ่งพบว่านะครับประเทศที่เกิดการจับคู่เจรจาออนไลน์นะครับมีความประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซาอุดิอาระเบีย โดยสินค้าที่ได้รับความนิยมและความสนใจมากที่สุด 3 อันดับแรกนั่นก็คือ ข้าวผลไม้และอาหารกระป๋องนั่นเอง ในส่วนของนายจุรินทร์นะครับก็มีการพูดถึงนะครับความสำเร็จดังกล่าวเนี่ยมาจากที่ประเทศไทยนะครับมีการเปิดความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียผลักดันนะครับ7มาตรการเพื่อเป็นการสร้างให้เกิดความร่วมมือทางด้านการค้าระหว่างกัน โดยกิจกรรมที่มีการดำเนินการแล้วนะครับจะประกอบไปด้วยการเจรจาค้าออนไลน์ร่วมกัน ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดี โดยผู้นำเข้านะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากนี้นะครับจะมีการต่อยอดธุรกิจและก็กิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในประเทศซาอุดิอาระเบีย งานแสดงสินค้าอาหารและสินค้าฮาลาลผ่านโครงการ SME Proactive นะครับในช่วงของวันที่ 16 จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าไทยรวมกับซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำในซาอุดิอาระเบีย สินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวอาหารฮาลาลผลไม้ด้วยนั่นเอง เพื่อให้สินค้าไทยนะครับเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์สินค้าประเภทต่างๆ ทั้งอาหาร อุตสาหกรรม ความงาม และผ่านช่องทางออนไลน์นะครับที่ได้รับความนิยมของซาอุดิอาระเบีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram ตลอดจนนะครับการเชิญผู้นำเข้าจากซาอุดิอาระเบียมาร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติประจำประเทศไทย ซึ่งรวมไปถึงนะครับการเข้าร่วมแสดงสินค้าในรูปแบบปกติ หรือว่าแบบไฮบริดออนไลน์ และงานแสดงสินค้า ThaiFlex นะครับในที่จะจัดขึ้นในช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 28 พฤษภาคม และงานในส่วนของโลจิสติกนะครับ 22 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน และงานแสดงสินค้าเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นนะครับซึ่งจะจัดพร้อมกับงานแสดงสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับในช่วงของวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กันยายนด้วยนั่นเองในส่วนของช่วงท้ายนะครับนายจุรินทร์กล่าวต่ออีกนะครับว่าซาอุดิอาระเบียนะครับถือว่าเป็นตลาดการค้าที่มีโอกาสเติบโตอีกมากโดยทางกระทรวงพาณิชย์ได้โฟกัสตลาดนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะถือว่าเป็นประตูการค้านะครับสู่อีกหลายประเทศในภูมิภาคบวกกับนโยบายใหม่ของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับที่เน้นเพิ่มการลงทุนมากยิ่งขึ้นมุ่งปรับโครงสร้างเศรษฐกิจโดยเพิ่มภาคการท่องเที่ยวภาคการบริการภาคการลงทุนทำให้มีความต้องการนำเข้าสินค้าและกำลังการผลิตเป็นจำนวนมากนั่นจึงเป็นโอกาสของไทยนะครับและผู้ประกอบการไทยที่จะขยายตัวการลงทุนและส่งออกไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียมากยิ่งขึ้นด้วยจากนี้นั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับคุณผู้ฟังก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ www.ditp.go.th หรือว่าทางสายด่วนนะครับการค้าระหว่างประเทศที่เบอร์ 1169 นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเกี่ยวกับความงามผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่อยากจะส่งออกไปยังซาอุดิอาระเบียก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อเป็นการขยายการตลาดแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่มีบอร์ดบริหารในการพัฒนาสื่อสารปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับแห่งชาติรับข้อเสนอโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัย 2016 โครงการพร้อมเห็นชอบนะครับกรอบแนวทางในการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาสื่อปลอดภัยระยะที่ 2 ด้านนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในฐานะรองประธานกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีการร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แห่งชาติครั้งที่ 1 โดยมีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แห่งชาติเป็นประธานในการประชุมนะครับโดยที่ประชุมนะครับได้รับทราบถึงการดำเนินงานของกระทรวงวัฒนธรรมในการรวบรวมแผนงานโครงการด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ดำเนินการโดยภาครัฐและเอกชนนะครับและเครือข่ายทางวัฒนธรรมและเครือข่ายในส่วนของภาคประชาชนทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ระยะที่ 1 เพื่อเป็นการนำมาจัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนแผนพัฒนาดังกล่าวประจำปี 2565 ซึ่งแผนพัฒนาสื่อปลอดภัยนะครับมุ่งขับเคลื่อน 4 ยุทธศาสตร์หลักๆนะครับคุณผู้ฟัง ในส่วนที่1นะครับนั่นก็คือการสนับสนุนการผลิตสื่อและเผยแพร่สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่วนที่2นะครับการส่งเสริมความรู้ความเท่าเทียมพฤติกรรมการใช้สื่อเชิงสร้างสรรค์เฝ้าระวังและการตรวจสอบสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ ในส่วนที่3นะครับบูรณาการกลไกการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนผ่านการสื่อสารสาธารณะและส่วนที่4นะครับการพัฒนาและบูรณาการการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยมีหน่วยงานนะครับที่เสนอโครงการให้คณะกรรมการพิจารณาสนับสนุนจำนวนกว่า 2,016 โครงการและได้ใช้งบประมาณดังกล่าวนะครับในการดำเนินงานแต่ละหน่วยงานรวมกันกว่า 584 ล้านบาทนะครับ ด้านนายอิทธิพลกล่าวต่ออีกนะครับว่าที่ประชุมนะครับได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงที่รวบรวมเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของจำนวนของกลุ่มเป้าหมายของแต่ละโครงการและสรุปภาพรวมนะครับนำเสนอต่อรัฐบาลต่อไปนอกจากนี้นะครับที่ประชุมยังมีข้อเสนอแนะจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อเป็นการขับเคลื่อนแผนพัฒนาสื่อปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขยายผลบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และการเผยแพร่สื่อหลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนะครับสื่อออนไลน์ Facebook YouTube TikTok การขยายผลนะครับการดำเนินงานโครงการแบบเจาะลึกในแต่ละกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนกลุ่มวัยทำงานรวมทั้งนะครับการมอบรางวัลนะครับยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลหน่วยงานองค์กรที่ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สร้างค่านิยมเชิงบวกต่อสังคมไทยด้วยนั่นเองท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติเห็นชอบกรอบแนวทางในการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่2เพื่อนำมาใช้จัดทำแผนร่างพัฒนาด้านการพัฒนาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการศึกษาและทบทวนวรรณกรรมงานวิจัยและสถิติที่เกี่ยวข้องทั้งทางด้านการพัฒนาสื่ออย่างสร้างสรรค์และผลการประเมินนะครับผลสัมฤทธิ์แผนพัฒนาด้านพัฒนาสื่อปลอดภัยในระยะที่1ที่ผ่านมาในส่วนที่2นะครับการศึกษาตัวอย่างที่ดีนะครับในการวางยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาของกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งในภูมิภาคตะวันตกและตะวันออกและในส่วนที่3นะครับการประชุมรับฟังความคิดเห็นและการวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการในส่วนของการพัฒนาสื่อต่างๆนะครับในส่วนที่4นะครับการวิเคราะห์สถานการณ์ส่วนที่5นะครับการศึกษาสิ่งแวดล้อมภายนอกในด้านต่างๆนะครับที่ส่งผลต่อการพัฒนาสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสังคมและวัฒนธรรมเทคโนโลยีเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมการเมืองและกฎหมายและในส่วนที่6นะครับการกำหนดฉากทัศนะในอนาคตขณะเดียวกันนะครับที่ประชุมได้มีการเสนอแนวทางในการจัดทำร่างยุทธศาสตร์นะครับโดยมุ่งทำในส่วนของเชิงรุกและขยายผลการที่มีส่วนร่วมของทุกส่วนนะครับในการผลิตสื่อต่างๆเพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและการสร้างสังคมและค่านิยมเชิงบวกนะครับสู่สังคมคุณธรรมในบริบทสังคมไทยและสังคมโลกด้วยนั่นเอง นอกจากนี้นะครับที่ประชุมยังมีข้อเสนอแนะในการทำงานนะครับจัดทำแผนร่างพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อในระยะที่ 2 โดยมีการดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับใน 3 ประเด็นหลักๆนะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือการศึกษาตัวอย่างที่ดีในการวางยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาสื่อจากต่างประเทศในภาคตะวันออกเกาหลีใต้จีนสิงคโปร์เพื่อเป็นการถอดบทเรียนนะครับในการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะผลิตสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับประเทศไทยและการรับฟังนะครับความคิดเห็นและการวิพากษ์วิจารณ์นะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านการพัฒนาสื่อเพื่อที่จะให้เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคมไทยทำให้มีการดำเนินการในทิศทางเดียวกันรวมทั้งนะครับการวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยสื่อทั่วโลกอีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งการพัฒนาสื่อนะครับตรงนี้เองเนี่ยปัจจุบันเองนะครับอย่างที่ทราบกันดีสื่อต่างๆเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องการใช้สื่อโซเชียลมีเดียก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญนะครับที่เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นหนึ่งช่องทางที่ดีที่มีความรวดเร็วเรียลไทม์แล้วก็ทำให้หลายๆคนที่เล่นสื่อโซเชียลมีเดียอยู่นะครับได้มีการรู้ข่าวสารอย่างทันเวลาและทันต่อสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆต่อบ้านเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ในสิ่งอื่นใดนะครับการที่จะมีการทำสื่อหรือว่าเผยแพร่ข่าวต่างๆเนี่ยก็ต้องมีจริยธรรมต้องมีคุณธรรมแล้วก็ต้องมีความถูกต้องต่อกระบวนกฎหมายด้วยเช่นกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับแล้วก็เกิดข้อสงสัยต่อการปฏิบัติงานต่อการเผยแพร่สื่ออีกเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับเปิดแลบในการบริการในการตรวจวิเคราะห์พืชกระท่อมต่อจากกัญชากัญชงหนุนวิสาหกิจชุมชนปลูกให้ได้มาตรฐานนะครับปลอดภัยก่อนแปรรูป ด้านดร.นนทพัฒน์วุฒิพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิเคราะห์ทดสอบสวทช.เปิดเผยนะครับว่าศูนย์บริการวิเคราะห์ทดสอบสวทช.นะครับเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาและส่งเสริมงานบริการวิเคราะห์ทดสอบด้านวิทยาศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากลภายใต้ระบบคุณภาพห้องปฏิบัติการโดยให้บริการวิเคราะห์ทดสอบสนับสนุนกลุ่มงานอุตสาหกรรมทั้งในและนอกประเทศอย่างครบวงจรโดยภายหลังนะครับที่พืชกัญชาและกัญชงนะครับได้รับการยอมรับอย่างวงกว้างและเป็นสารสำคัญนะครับที่ใช้นั่นก็คือ CBD และ THC สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสามารถนำมาแปรรูปเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมต่างๆได้โดยเฉพาะนะครับในส่วนของอุตสาหกรรมอาหารนะครับจึงมีการพัฒนาขีดความสามารถของห้องพัฒนาการที่มีผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ให้บริการในการตรวจวิเคราะห์และทดสอบสารสำคัญจากพืชกัญชาและกัญชงที่ได้รับการรับรองนะครับก่อนนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆล่าสุดนะครับทางสวทช.ก็ได้มีการขยายขีดความสามารถในการวิเคราะห์ทดสอบพืชกระท่อมเพื่อที่จะให้พืชนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนในกลุ่มเกษตรกรกำลังนิยมในการปลูกนะครับรองลงมาจากในส่วนของกัญชาและกัญชงโดยปัจจุบันนะครับได้มีการเปิดบริการวิเคราะห์ทดสอบทั้งแบบใบกระท่อมสดและใบกระท่อมแห้งรวมถึงนะครับสารสกัดกระท่อม และผลิตภัณฑ์ที่มีกระท่อมเป็นส่วนผสม ตรวจวิเคราะห์นะครับในเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณ รวมไปถึงนะครับการตรวจสอบความปลอดภัย เช่นการตรวจหาปริมาณของโลหะหนัก ยาฆ่าแมลง ตัวทำลายตกค้าง สารพิษจากเชื้อรา เชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อน ปริมาณความชื้น สารเทอร์ปีนคุณภาพ รวมไปถึงนะครับการหาปริมาณของสารออกฤทธิ์สำคัญนะครับที่อยู่ในพืชกระท่อม หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกระท่อมอีกด้วย โดยตั้งแต่ในปี 2564 ที่ผ่านมานะครับทางสวทช.เองเนี่ยได้มีการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เป็นกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดต่างๆ ซึ่งหันมาสนใจในการปลูกพืชกัญชงและกัญชา และกระท่อมนะครับให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์กลางการพัฒนาสมุนไพรเพื่อชุมชนนะครับจังหวัดบุรีรัมย์วิสาหกิจชุมชนเบิร์ดเบิร์ดตามรอยเท้าพ่อจังหวัดปทุมธานี โดยทางสวทช.นะครับได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ตั้งแต่กระบวนการในการเพาะปลูกกัญชากัญชงและกระท่อมให้มีคุณภาพ ไปจนถึงนะครับการให้บริการในการตรวจสอบวิเคราะห์สารสำคัญในผลิตภัณฑ์พืช ซึ่งวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นต้นน้ำที่เก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์และผลผลิตนะครับในขณะที่ทางสวทช.ทำหน้าที่ในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพและมาตรฐานต่างๆให้ปลอดภัยก่อนที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่างๆจะนำไปแปรรูปต่อไปอีกเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมพืชกระท่อมกัญชงกัญชานะครับก็สามารถนะครับมาตรวจสอบหรือว่าให้ทางสวทช.เนี่ยช่วยเป็นการพัฒนาระบบและตรวจสอบคุณภาพได้อีกเช่นเดียวกันใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 02 117 6850 02 117 6864 นะครับคุณผู้ฟังหรือว่าทางอีเมลนะครับที่ทางอีเมลของสวทช.นะครับที่ nctc@ นะครับ nstda.ro.th นะครับคุณผู้ฟังและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนแล้ววันนี้ผมเอกพล นิวมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย